ผมเป็นคนพูดไม่เก่ง พูดไม่ชัด คุณคิดว่าผมทำอาชีพอะไร ผมทำธุรกิจเครือข่ายครับ หลายคนบอกว่าต้องพูดเก่ง จึงสามารถทำธุรกิจนี้ได้ ผมพิสูจน์แล้วว่ามันไม่จริงครับ การจะประสบความสำเร็จในอาชีพนี้ คุณต้องมีความเข้าใจ ทำให้ถูกวิธีและจริงใจ ทำอย่างสม่ำเสมอครับ อาชีพนี้สามารถปลดหนี้ 50 ล้านให้ผมได้ นี่คือธุรกิจเครือข่ายครับ ในช่วงที่ผมเป็นหนี้ ผมรู้สึกแย่มากๆ โดนทวงหนี้เกือบทุกวัน เพราะไม่มีเงินจะใช้หนี้นั่นเองครับ จะไปหางานอะไรที่สามารถที่จะปลดหนี้ก้อนโตได้ ในขณะที่เงินเก็บก็ไม่มีแล้ว มีแต่หนี้สินครับ ธุรกิจเครือข่ายจึงเป็นคำตอบให้ผมครับ ผมเรียนรู้ลงมือทำอย่างสม่ำเสมอ จนปลดหนี้ได้ในระยะเวลาไม่นานครับ ทุกวันนี้ผมมีความเป็นอยู่ที่ดีมากๆ ไม่เครียดครับ ได้ไปเที่ยวหลายประเทศทีเดียวครับ มีรายได้เจ็ดหลักอย่างสม่ำเสมอ และที่สำคัญครับ ไม่มีหนี้ครับ บางคนบอกว่าเพราะผมเก่งจึงทำได้ แต่ถ้าเก่งจริงผมคงไม่เป็นหนี้หรอกครับ เปิดใจเรียนรู้ลงมือทำอย่างสม่ำเสมอ หยุดความเชื่อผิดๆ แล้วคุณจะทำได้อย่างที่ผมทำได้ A4S ให้คำตอบท่านได้ครับ